สวัสดีค่ะวันนี้จะมารีวิวเซตหน้าใสาเด้งเด็กเซตนี้เลยนะคะเนื่องจากเอมมีปัญหาเป็นสิวผิวติดสารมานะคะแล้วก็รักษาด้วยผลิตภัณฑ์แบรนด์อีพายีมบร้อยแล้วเหลือร่องรอยดํารอยแดงที่เกิดจากสิวนะคะแล้วก็มีกละบ้างแล้วก็มีริ้วรอยตามวัยนะคะเอ๋ก็เลยมาใช้เซตนี้เลยตัวไหนช่วยอะไรบ้างนี่ตัวนี้นะคะไฮายาลูรอนตัวนี้จะช่วยในเรื่องของเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวนะคะทําใหนะ้ผิวเนี่ย ผิวมฟูขึ้นมาแล้วค่ะแล้วก็รูขุมขนนั้นเล็กลงด้วยนี่หลังจากที่ใช้มานะคะที่เห็นได้ชัดเลยก็คือตรงหน้าผากนะคะเอ๋จะมีรอยย่นบ้างเล็กน้อยนะคะก็ไม่เล็กน้อยหรอกก็เยอะอยู่นะคะแต่ตอนเนี้ยมันหายไปเรียบร้อยแล้วนี่เอาให้ดูนะคะแล้วก็หน้ารูขุมขนนั้นเล็กลงหน้าก็จะแบบเด้งๆหน่อยนะคะ ใช้ท,ที่มีปัญหาเนเองใช้ได้เลยนะคะส่วนอีกตัวหนึ่งที่ใช้คู่กันนะคะเป็นครีมเจลอีฟตัวนี้นะคะจะช่วยทำให้หน้าขาวกระจ่งางใสลบเรือนริอ้รอยที่เกิดจากสิวฝ้ากระจุดด,ด่างดำนะคะใช้เป็นประจำเช้าเย็นนะคะหลังจากที่ใช้มาก,ก็ได้เห็นผล เป็นที่น่าพอใจมากเลยค่ะเพราะว่าชอบมากเลยตื่นเช้ามานี่น่าจะนุ่มอิ่มฟูขึ้นมาเลยนะคะดูได้อ่าจะเอาให้ดูนะคะอย่างตรงหน้าผากเนี่ยตรงนี้จะเป็นรอยย่นแต่ตอนเนี้ยก็ตับตึงไปแล้วเนาะอืมแล้วก็ดูกลุ่มคนเล็กลงแล้วก็ทำให้อ่ารอยสิวนะ่ะจางลงด้วยนะคะาม้แต่เอะเป็นเป็นสิว ติดสารมาแล้วก็จะเป็นเม็ดใหญ่ๆมากล่องรอยก็จะใหญ่ตามนะคะก็ต้องใช้เวลานะคะแต่หลังจากที่ใช้มาเนี่ยคือชอบมากแล้วก็ผลเป็นที่นะ่าพอใจมากก็ใช้ไปเรื่อยๆนะคะใครที่มีปัญหาเหมือนเองนะคะสามารถใช้เซนนี้ได้เลยนะคะวันนี้รีวิวเท่านี้ก่อนนะคะบ๊ายบาย